ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทความรีวิวเครื่องบินขับไล่เฉิงดู เจ สิบ บี เจ สิบ บี Vigorous Dragon บทนำและภาพรวมทั่วไป เฉิงดู เจ สิบ ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อเล่นว่า Vigorous Dragon มังกรทรงพลัง เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจ Multirole Fighter ขนาดกลางเครื่องยนต์เดี่ยวผลิตโดยสถาบันการบินเฉิงตู Chengdu Aircraft Design Institute ของประเทศจีนการพัฒนาเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อเสริมสร้างกำลังอากาศยานของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ เอ เอฟ ให้ก้าวทันมหาอำนาจทางอากาศในยุคนั้น รุ่น เจ สิบ บี ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญจากรุ่น เจ สิบ เอ โดยมุ่งพัฒนาทั้งด้าน Aerodynamic Aerodynamic ระบบตรวจจับและอิเล็กทรอนิกส์ Sensor and Avionics ความอยู่รอดในสนามรบ Survivability และขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย เจ สิบ บี จึงเป็นก้าวสำคัญที่เชื่อมต่อไปสู่รุ่นที่ทันสมัยกว่าอย่าง เจ สิบ ซี ขีดขีดขีด หนึ่ง ประวัติศาสตร์การพัฒนาและวิวัฒนาการ โครงการ เจ สิบ เริ่มต้นในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส เมื่อ พี แอล เอ เอ เอฟ ต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สาม ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย โดยอาศัยแรงบันดาลใจจากโครงการวิจัยของสหภาพโซเวียตและแนวคิดทางวิศวกรรมของตะวันตก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เจ สิบ รุ่นต้นแบบบินขึ้นครั้งแรก ปี สองพันสี่ เจ สิบ เอ เข้าประจำการอย่างเป็นทางการใน พี แอล เอ เอ เอฟ ปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า มีการทดสอบรุ่น เจ สิบ บี ที่พัฒนามากขึ้น ปี สองพัน สิบ เอส เจ สิบ บี ได้รับการผลิตเป็นจำนวนหนึ่ง และกลายเป็นสะพานเชื่อมไปยังรุ่น เจ สิบ ซี ที่มีเรดาร์ เอ อี เอส เอ และระบบที่ทันสมัยกว่า ความสำคัญของ เจ สิบ บี คือเป็น รุ่นเปลี่ยนผ่าน Transitional Upgrade ที่ยกระดับ เจ สิบ จากเครื่องบินยุค สี่ Generation ให้ใกล้เคียงเครื่องบินยุค สี่จุดห้า Generation ขีดขีดขีด สอง การออกแบบภายนอกและภายใน Design Change in เจ สิบ บี Diverterless Supersonic Inlet ดี เอส ไอ หนึ่งในคุณลักษณะเด่นที่สุดของ เจ สิบ บี คือการใช้ ดี เอส ไอ Air Intake ที่บริเวณด้านข้างลำตัวใกล้ห้องนักบิน Inlet ลักษณะนี้ช่วยลดน้ำหนัก ลดความซับซ้อนของโครงสร้าง และที่สำคัญคือช่วยลด Radar Cross Section อาร์ ซี เอส ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น ระโดมและจมูกเครื่องบิน จมูกเครื่องบิน Nose Cone ถูกปรับรูปร่างใหม่เพื่อรองรับ เรดาร์แบบ พี อี เอส เอ หรือ เอ อี เอส เอ ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงกว่าในด้านการตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน ไอ อาร์ เอส ที และ Electro Optical อี โอ System เจ สิบ บี ติดตั้ง Infrared Search and Track ไอ อาร์ เอส ที และระบบ Electro Optical Targeting System อี โอ ที เอส ที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินหรือขีปนาวุธของศัตรูได้โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู เสาแนวดิ่งและบริเวณด้านบนลำตัวติดตั้ง Electronic Countermeasure อี ซี เอ็ม Pod และระบบเตือนภัยจากเรดาร์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ ขีดขีดขีด สาม ระบบตรวจจับและเอวิโอนิก เรดาร์ เจ สิบ บี ใช้เรดาร์ พี อี เอส เอ Passive Electronically Sky Array ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้ แม้ว่าจะยังไม่ใช่ เอ อี เอส เอ แต่ถือว่าก้าวหน้ามากในช่วงเวลานั้น ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track เป็นระบบตรวจจับแบบ passive ที่ไม่ปล่อยคลื่นเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับยากสามารถตรวจจับเครื่องบินที่มีการพรางเรดาร์ stealth ได้ในระยะใกล้ถึงปานกลาง Avionics Suite ห้องนักบินของ เจ สิบ บี ถูกปรับให้ทันสมัยมี Multifunction Display เอ็ม เอฟ ดี เอส เอช ยู ดี Head Up Display แบบมุมกว้าง คอมพิวเตอร์ประมวลผลภารกิจที่รวดเร็วขึ้น และ Data Link ที่เชื่อมโยงกับเครื่องบินและศูนย์บัญชาการอื่นๆ Electronic Warfare อี ดับเบิลยู ประกอบด้วย อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Chaff Flare Dispenser และอุปกรณ์ก่อกวนเรดาร์ Jamming Pod ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตีของขีปนาวุธศัตรู ขีดขีดขีด สี่ เครื่องยนต์และการขับเคลื่อน Engine and Propulsion เครื่องยนต์หลัก รุ่นแรก ใช้เครื่องยนต์รัสเซีย เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ เอ็น รุ่นต่อมา จีนเริ่มติดตั้งเครื่องยนต์ที่พัฒนาเองคือ ดับเบิลยู เอส สิบ เอ ดับเบิลยู เอส สิบ บี Thrust Vectoring Control ที วี ซี มีการสร้าง เจ สิบ บี ที วี ซี Demonstrator ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ที วี ซี ทำให้เครื่องบินสามารถทำท่าทาง Super Air Maneuver เช่น Cobra Maneuver ได้ ผลกระทบ แม้ ที วี ซี จะมีประโยชน์ใน dogfight ระยะใกล้แต่ในสงครามสมัยใหม่ที่เน้นการรบระยะไกล บี วี อาร์ ประโยชน์จะจำกัดอย่างไรก็ตามการทดสอบแสดงถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมการบินจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ขีดขีดขีด ห้า อาวุธและความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย Weapon and Targeting Ability ปืนใหญ่ติดลำตัว ปืนกลขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ใช้ในระยะใกล้ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Air to Air Missiles พี แอล แปด ระยะใกล้แบบ ไอ อาร์ พี แอล สิบสอง เอส ดี สิบ ระยะกลางแบบ Active Radar Homing พี แอล สิบห้า ระยะไกลมากบางรุ่น เจ สิบ ซี ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น Air to Ground เค ดี แปดสิบแปด Standoff Missile วาย เจ เก้าสิบเอ็ด Anti Radiation Missile ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ดาวเทียม ความสามารถในการโจมตี เจ สิบ บี สามารถทำภารกิจ Air Superiority เอส อี เอ ดี Suppression of Enemy Air Defenses Precision Strike ได้ทำให้เป็น Multirole Fighter อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด หก สมรรถนะและความคล่องตัว Performance and Maneuverability ข้อมูลโดยประมาณ ความเร็วสูงสุด แมท หนึ่งจุดแปด รัศมีการรบ สามร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร Payload ประมาณ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม การบินและการควบคุม ขนาด Delta Configuration ช่วยให้มีความคล่องตัวสูง ที วี ซี Demonstrator เพิ่มความสามารถในการทำท่า Super Air Maneuver การใช้งานเชิงยุทธศาสตร์ เจ สิบ บี ถูกใช้ในบทบาท Air Superiority Ground Attack Maritime Strike และยังเป็นตัวแทนในหลายการฝึกผสม ขีดขีดขีด เจ็ด การผลิตการบำรุงรักษาและการส่งออก ผลิตโดยเฉิงดู Aircraft Corporation เจ สิบ บี ผลิตจำนวนหนึ่งก่อนจะพัฒนา เจ สิบ ซี การส่งออก ปากีสถานสั่งซื้อรุ่น เจ สิบ ซี อี คล้าย เจ สิบ ซี ขีดขีดขีด แปด จุดแข็งและจุดอ่อน Strength and Weaknesses จุดแข็ง ความยืดหยุ่นสูง Multirole มี ไอ อาร์ เอส ที บวก พี อี เอส เอ Radar ราคาคุ้มค่าเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก หรือ Gripen ใช้งานร่วมกับขีปนาวุธทันสมัยของจีน จุดอ่อน ขาดคุณสมบัติ stealth โดยแท้จริง เอ อี เอส เอ Radar ยังไม่ติดตั้งเต็มที่ใน เจ สิบ บี พึ่งพารัสเซียในช่วงแรกสำหรับเครื่องยนต์ ขีดขีดขีด เก้า การใช้งานจริงและตัวอย่างปฏิบัติการ ใช้งานจริงใน พี แอล เอ เอ เอฟ และมีการส่งออกไปยังปากีสถาน เจ สิบ ซี อี ใช้ในภารกิจฝึกผสม Air Patrol Maritime Operation แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็น backbone fighter ของจีน ขีดขีดขีด สรุป Conclusion เจ สิบ บี คือก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ด้วยการผสมผสาน ดี เอส ไอ Intake ไอ อาร์ เอส ที พี อี เอส เอ Radar อี ดับเบิลยู System และการทดลอง ที วี ซี แม้ว่า เจ สิบ ซี จะเป็นรุ่นที่ทันสมัยกว่าด้วย เอ อี เอส เอ Radar และขีปนาวุธระยะไกล พี แอล สิบห้า แต่ เจ สิบ บี ก็คือรุ่นที่พิสูจน์ว่าจีนสามารถผลิตเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยได้ด้วยตนเอง ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง